มาย่างมาเจอจังซี่พี่น้อง พุ่นน่ะ เจอจังซี่ค่อยเอาบ่มันละงามแท้ <laughs> บ่แน่งามงาม ค่อยย่างมานะสิไงให้เบิ่งเด้อนั่นอยู่หิมทางเลยบ่ด้าพอดีแกง ปอดโตโตโต คนละสะอ่อนมาแน่จ้า ให้เบิ่งเฮ็ดมันยังหลายดอกเด้อนี่เอ้าสิเอามือนั่นเลยเนาะถอดเสื้อเสื้อเสร็จแล้วเนาะมื้อนี้ <laughs> นี่จ้าอีดอกนึงอู้ย่างมา อู้เลย นี่อีดอกนึงอันนี้อันนี้มันบวมแล้วอันนี้ยังก็สิไงจ้ะมื้อนี้สิไงเฮ็ดเธอเบิ่งเด้อ เนี่ยไม่เป็นไรนี่โอ้ยสองดอกมึงเด้อบ่เด้อ เดี๋ยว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  อยู่ข้างทางนะนี่เห็ดอยู่ข้างทาง <laughs> ว้ายมึงเนี่ยจ้ะมึงเนี่ยมึงเนี่ยแม่ โอ้ยแล้วสิได้ถุงเสื้อแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่งเบิ่งเด้ออีดอกนึงมันน่ะโผล่ขึ้นมาจากดิน โอ้ยมันนี่ สมุทัยจองไว้โอ้ห้าวันไม่ได้เข้ามาเขาก็ยังยังงามโอ้ยังมีหลายดอกเด้อจ้ะ ตรงเนี้ยเขาเคยออกนี่โอ้แต่ปะปะ ป้าดอกนี้คืองาม <laughs> โอ้เธอช่างสวยซะเหลือเกินงามประโลมใจปะ พุนะ ดอกนึงกะแกงอิ่ม <laughs> พุนะจนแตะ โอ้ย เนี่ยจ้ะมึงรอยเขา มึงรอยเขา <laughs> รอยเขาขึ้นมาเขาขึ้นมาจากรากเนี่ย ขึ้นมาจากรากต้นไม้เนี่ยเห็ดอันนี้ โอ้ยนี่เพื่อปูต้นอันนี้นะ เห็ดเกิดแน่นอนนี่ต้นเองเนี่ย นี่ต้นนี่ เขาจะเกิดใต้ต้นนี้เลยจ้ะเห็ดนี้นะ ดอกบักง่ายบักเต ก็จะได้นั่ง ซอยเห็ดสะก่อนจังเมื่อจะเพราะว่ามันเต็ม <laughs> มันเต็มแน่จ้ะอู้เอามารวมเดี๋ยวยังมีนั้นเพราะว่ามันเต็มเขาจะได้นั่งหั่นเห็ดน้ำเมือ <laughs> ว้ายพระเจ้าจอดมึงเนี่ย มึงเนี่ยสามดอกยังมีอีกได้นะไปอีกไปอีก มีอีกนะยังเดินไม่ทั่ว วันนี้สิไงเห็ดเธอเบิ่ง เพราะว่ามันเต็มโอ้ มันนี่ คุณน่ะคุณงามนี่เห็ดตรงนี้สวยมากอุดมสมบูรณ์โอ้ยขอบคุณหลายๆนี่จ้ะมึงดอกนี่ ดอกนี้ก็คือเดียวมันนี่ อยู่มองเดียวเลยได้จ้ะ ไม่ได้ไกลจากกันเลย เนี่ย อู้ พอสิเยอะกินแท้แกงเห็ดนี่ ย่างเข้ามาสองก้าวสามก้าวก็ได้กินแกงเห็ดมื้อนี้จ้ะ สองดอกนี่ก็แกงเขาเลยแล้วจ้ะ ว่าสิเก็บพอดีแกง เอาไปเอามาหลุด โอ้ยได้หม้อใหญ่นึงอีแล้ว มาเอาไปแกง <laughs> มื้อนี้จ้ะ สามดอก พุ่นน่ะเป็นตาสะอ่อนพุ่นน่ะมันออกตามรากไม้เนาะอื ปี ปีนี้นะสาวผู้ไทยมาจอบดูตลอด ก็เลยได้จ้า ก็เลยได้เขา ปีก่อนนะมาไม่ทัน เขาบานทิ้งเลยจ้า เมื่อสองปีก่อน ปีกายนี้ อู้ มื้อนี้จ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้ มึงขาเขา ดอกนี่ มึงเอาจ้า อู้ย มาเชื่อเบิ่ง เบิ่ง มันดอกเขางาม อุดมสมบูรณ์อีหลี มองนี่นะ โพนพระขวอนี่นะ <laughs> โพนนี่นะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีหลีจ้า สาวผู้ไทยล่ะ มักอยู่มึงกะยุงบีนี่ก็พ่อแบบนี้ล่ะจ้า ไม่อยากย้ายไปไหน ไม่อยากไปทางไหนเนี่ย ก็เพราะมันเป็นจังซี่ล่ะ ยามเฮ็ดก็ได้เฮ็ดกิน อุดมสมบูรณ์อีหลีจ้ะ ป่านี่ สันสาวผู้ไทยสิว่าอย่าตัดต้นไม้ อย่าตัดต้นไม้ จมว่าเขาตัดต้นไม้ โอ้ แมวบ่น่ะ แมว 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 <laughs> แมว จมว่าเขาตัดต้นไม้ มีเยอะเขาตัดต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้มันทำให้เห็ดออก นี่ล่ะจ้า นี่ สามดอกนี่ แกงกิน หมดครอบหมดคู่ <laughs> ก็สิเอามือเลยเลยจ้า มื้อนี้ งามเนาะ สะอ่อน พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้เห็ด นี่ สะอ่อนบ่จ้า นี่ล่ะ ข่อยเลิฟสวีเดนก็เพราะแบบนี้ล่ะจ้ะ <laughs> อ่า เลิฟสวีเดนก็เพราะแบบนี้ล่ะ มันเห็ดงาม มีเห็ดให้กินจ้า อืม สกูเกิลนี่ คักอีหลีเด้อจ้า มีเห็ดให้เก็บงามอีหลี ไม่ต้องเดินไปไหนไกล อยู่ใกล้ๆบ้านก็ได้กินเห็ด ไม่ได้ขับรถขับเรือไปไกลหรอกจ้า เห็ดอันผึ้งหวานนี่ พอได้กิน พอได้เก็บ พอได้กินให้ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อมื้อน่ะ ใครชอบคลิปอันสาวผู้ไทยพาเก็บเห็ดดอกใหญ่ดอกตูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อ นี่โปรจิ้มให้สาวผู้ไทยเนี่ยจ้า เอ็ดคลิปตั้งใจอีหลี เก็บเห็ดฤดูกาลเก็บเห็ด ไปะ งาม